รสชาติแบบนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไงวะ
มึงใส่พริกขนาดนี้ได้ยังไง
น้ำปลานิดน้ำส้มหน่อย
ปรุงขนาดนั้นพรุ่งนี้แสบดากแน่
โต๊ะนั้นกินเผ็ดน่าดูนะ
กินไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่ไหวปะ
เรียกเก็บตังค์เลย
คุณใส่พริกป่นขนาดนี้พริกป่นนี่ซื้อมานะ
นี่ผมก็จ่ายตังค์มาค่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ให้กินอะไรดีวะของมัน
เฮ้ยร้านเจ๊อ้อยไหม
เจ๊อ้อย กินทุกวันเลยมึงไม่เบื่อวะอะไรเจ๊อ้อยเจ๊อ้อยตลอดไม่เอาอ่ะเบื่อแล้วมีร้านอื่นไหม
เอองั้น ร้านเนี่ยป้าอีทไหมตามสั่ง
ป้าอีทแม่งไกลอ่ะทำนานด้วยเดี๋ยวกลับมาทำงานไม่ทันโดนอีกเอาแบบใกล้ๆใกล้ๆกินง่าย
อ๋องั้นนี่ดีกว่าไอ้สองร้านแรกที่บอกไว้แม่งกินเบื่อแล้วไปกินนี่เลย ร้านอาหารญี่ปุ่นเพิ่งเปิดหน้าปากซอยน่ากินเลยญี่ปุ่นเลย
ๆโอ้ มึงเงินยังไม่ออกมึงจะให้ไปกินอาหารญี่ปุ่นมึงบ้าเปล่าแพงก็แพงเอาแบบง่ายๆดิถูกๆอ่ะ
เซเว่น เดินไปเซเว่นเนี่ยมีให้กินทุกอย่าง
โอ้โหโคตรสิ้นคิดอ่ะ เซเว่นมึงโอ้โหมึงกินอาหารดีๆหน่อยได้ไหมแบบมึงต้องเอาอาหารแช่ไปเวฟแบบกินเซเว่นมันไม่อิ่มเอาแบบอิ่มๆดิอาหารอ่ะมึงเข้าใจปะ
ไข่เจียวทรงเครื่องยายแจ๋วข้างหน้านี่เลยไป
ไข่เจียวมึงทอดกินอยู่นี่ก็ได้ปะวะฮะ ไม่ไปเสียตังค์ทำไมไปกินข้าวไข่เจียวทอดเอาเองก็ได้ มึงอย่าสิ้นคิดดิมึงเอาแบบ create หน่อย
ถามมึงจริงนะ มึงถามกูทำไม ฮะมึงถามกูทำไมนี่กูพูดไป 4-5 ร้านแล้วมึงไม่เลือกสักร้านมึงก็คิดดิมึงจะกินอะไร เนี่ยกูเลือกให้เมียที่บ้านเนี่ยทะเลาะกันโคตรน่าเบื่อเลยเนี่ยปัญหาโลกแตกเนี่ยกินอะไรดีนี่ต้องมานั่งทะเลาะกับมึงอีกโอ้โหอะไรวะ
นี่มาเจ๊อ้อยมา เนี่ยง่ายๆกินทุกวันอยู่แล้วไป
เจ๊อ้อย กูพูดกับมึงมาตั้งแต่ร้านแรกมึงบอกกินทุกวันน่าเบื่อแล้วมึงมาเลือกเจ๊อ้อย
มึงพูดเมื่อไหร่มึงพูดตอนไหน
มึงให้กูเลือกทำไมพอกูเลือกมึงก็ไม่เอาสุดท้ายมึงก็เลือกเองวันหลังมึงต้องมาถามความเห็นกูมึงเลือกเลย
ก็ กูก็ให้สิทธิ์มึงในการเลือกก่อนไง
มึงให้กูเลือกทำไมมันเปลืองไหมงบ มันเปลืองไหมความคิดกูเนี่ยต้องใช้ความคิดเนี่ย
ก็เลือกแล้วนี่ไงเจ๊อ้อยมึงไม่ต้องมานั่งเถียงมันเสียเวลาไป หาเจ๊อ้อยเลยมันจะได้จบ จะได้มูฟไป
ปวดหัวก็มึงเนี่ยมีเพื่อนอย่างมึงเนี่ย ปวดหัวมึงจริง
ลูกค้างานเต็มเลยอ่ะ
กินอะไร ถามดูลูกค้าเลย
อ่ะสองหนุ่มเอาอะไร
เจ๊ เอาเล็กหมูน้ำใส อ๋อ เอาไม่ชิ้นไม่ตับไม่ผักไม่งอกไม่เส้นไม่น้ำไม่แดก
อ่ะไม่แดกก็ไม่ขาย เออกูว่ามึงไม่ต้องแดก
ล้อเล่นแหมเจ๊ล้อเล่นล้อเล่น ขำๆเอาเส้นเล็กหมูน้ำใสแหละทุกอย่างทุกอย่าง
เอาแป๊บแป๊บ
เหมือนกันนะเจ๊
กะจะไม่ขายอยู่แล้วเชียว
ทำให้
ไม่แดกไม่แดก
มึงไม่คิดเองมั่งโอ้
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวโอ๊ยโทษ แหมล้อเล่
หายใจคว่ำ
โอ
เจ๊อ่ะอีก้ชามหนึ่ง
ยแกนี่ก็นะเล่นเยอะนี่นั่นของจริงอันนั้น
ขอบคุณครับ
จ้ะ โหแกเนี่ยนะเล่นซะเยอะเลยร้านขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายฮาแหมถ้าเกิดลูกค้าหัวใจวายทำไงเนี่ยฮะแกนี่ก็ ตลกไปเรื่อยเลยไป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 
ทานให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปก็
ไม่ลงมานี่ย้อยมาเลยนะ
น่ากินว่ะ หมูก็สดมาดีว่ะช้อน รสชาติแบบนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไงวะ ได้วะมันปรุงนะ
เฮ้ยก็อร่อยอยู่นะเว้ย
ต้องใส่เข้าไปอีก โอ้ไม่พอว่ะ
อุ๊ยเอ๊
ฮะ
ดูแม่งปรุงเครื่องดิ
โห ปรุงขนาดนั้นพรุ่งนี้แสบดักแน่
พรุ่งนี้นะเบิ้ลตูดเบิ้ล
<laughs> อยากจะนึก
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย มึงใส่พริกขนาดนี้ได้ยังไง
ใส่นี่แหละถึงอร่อยจัดจ้าน
ก็ดูมึงเล่นใส่จนหมดถ้วยเลย
เอาไง
แล้วกูจะกินอะไร
มันก็ขอใหม่เอาโอ้
เฮีย พริกป่นเพิ่มหน่อยครับ
อ้าวเมื่อกี้เพิ่งเติมไปไม่ใช่เหรอ
เติมไปให้เลยหมดแล้วเนี่ยเฮียโอ้โหไปเอามาเลยเฮียเติมให้หน่อย
เออแป๊บแป๊บ พริกป่นพริกป่น
ยังไงดีไปไปไปลูกค้ารอ
อ๋อนี่เออ
<laughs> รอแป๊บนะ
โอ้ ใส่อะไรไม่เผื่อแผ่กูเลย
กินดีกว่า น้ำปลานิด น้ำส้มหน่อย น้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพ
อ่ะได้แล้วนี่พริกป่นมาแล้ว
โอ้เฮีย เฮียเอาอะไรมาแค่นี้ฮะมันแค่ครึ่งกระปุกเองแล้วมันจะไปกินพอได้ไงโอ้โหแค่นี้ไม่ไหวไปเอามาอีกเลยเฮีย
อุ้ยแต่อันนี้พริกกะเหรี่ยงนี่เผ็ดมากเลยนะ
โอ้จะพริกกะเหรี่ยงพริกอะไรก็เอามาเหอะเฮียพริกป่นอ่ะทั้งร้านเฮียมีเท่าไหร่นะเอามาให้หมดทั้งร้านเลยแค่นี้มันไม่พอ
เอาทั้งร้านเลยเหรอ
เอามาทั้งร้านเลยเฮีย
เฮีย พริกกะเหรี่ยงอ่ะมันเอาพวกผมไม่อยู่หรอก ถ้าจะเอาพวกผมอยู่มันต้องพริกกะหรี่
เฮ้ย ผมกะหรี่
อ๋อ นั่นแหละ
เออใช่มีแต่ผงกะหรี่ เอ๊ะเจ้าทั้งร้านจริงเหรอ
เอามาทั้งร้านเลยเฮียมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ได้เดี๋ยวไปเอามาให้ โอ้โหนี่โต๊ะนั้นนะกินเผ็ดน่าดูเนี่ยน่ากลัวมาก
นั่นสิเฮียกินไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะเผ็ดขนาดนั้นเนี่ยนะ
เออแต่เมื่อกี้เห็นก๋วยเตี๋ยวเขานะ เห็นถึงเธอแล้วล่ะ
เฮ้ยทำไมเหรอ แซ่บเหรอเฮีย
แหลกไม่ลาย
ไอ้นี่แน่ ว่าแต่นะเฮียจริงๆแล้วแดกไปได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ ก็ถึงนึกถึงเธอไง
ดอกสองแล้วนะเนี่ย ทำไปเลยทำกับข้าวไปเลยทำไปเลยทำไป คน
กินอย่างเงี้ยเจ๊งแน่
ใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวกูชิมก่อนนะ
แก ฉันว่าป่านนี้หูรูดเขายิ้มแล้วแหละ
แกดูดิ แม่งเผ็ดจนปากห้อยเลยว่ะ
แหลกไม่ได้เลย ไม่ไหวว่ะ เก็บตังค์เหรอ
เรียกเก็บตังค์เลย
เฮีย เก็บเงินเลย
เออชามละ50 2 ชาม 100อ้าวนี่ไม่กินกันเลยเหรอ
อ้าวลุงจะกินยังไงอะลุงดูพริกดิ ใส่พริกขนาดนี้กินไงไหว
โอ้แล้วนี่คุณใส่พริกป่นขนาดนี้พริกป่นนี่ซื้อมานะ
เอ้าลุง ผมไม่จ่ายตังค์ที่ไหนอะนี่ผมก็จ่ายตังค์มาค่าก๋วยเตี๋ยวอะ
ทนไม่ได้แล้วว่าแก ความเป็นคนดีในใจอ่ะมันล้นออกมา เรื่องเนี้ยเราต้องยุ่งว่ะ
ถ้าแกยุ่งงั้นฉันเสือกด้วย
นี่พวกคุณสองคนทำแบบเนี้ย มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะคนแบบนี้ต้องมา
พลเมืองดี
แหมคุณปรุงอะไรของคุณเนี่ยฮะใส่พริกซะเต็มจานแบบเนี้ยสุดท้ายกินไม่ได้ปรุงทำไมฮะฉันถามหน่อยดิ
อุปดุงความยุติธรรม รักคุณธรรม
คุณธรรมก็มานี่ผู้กำกับละครคุณธรรมหรือเปล่า
คุณปรุงให้มันเผ็ดขนาดเนี้ยแล้วคุณกินไม่ได้แล้วไงมันไม่เปลืองของร้านเขาเหรอฮะของซื้อของขายนะคุณทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายพริกเขาจะให้ฟรีก็จริงคุณก็ควรมีจิตสำนึกในการใช้หน่อยไหม
นี่ ผมไม่ใช้เงินคุณกินหรือไงครับ
อันไหน เฉียบ ถ้าพูดถึงเรื่องจิตสำนึกอ่ะคุณน่ะไม่รู้อะไรฮะ คุณยังไม่รู้อะไรเลยแล้วคุณจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
ฉันจะไม่รู้ได้ยังไงฉันนั่งอยู่ตั้งแต่คุณเดินเข้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยด้วยซ้ำ
นี่ไงคุณเห็นแค่นี้แล้วคุณก็มาตัดสินเขาเนี่ยระวังหน้าแตกทีหลังเอ้ยตามสไตล์ <laughs> นี่คุณลุงอย่านึกมาว่าพวกผมอ่ะไม่รู้ว่าคุณลุงทำอะไร
ทำอะไร
ทำก๋วยเตี๋ยวให้คุณกินนี่ไง
เออลุงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่มั้ง
อืม
เนี่ย <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณไม่รู้อะไรไง ดูนี่
เฮ้ย มันไม่ไปเว้ย
ไปดิ
นี่ได้ของมาครบไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าบ่นเลยเฮียบ่นไม่อยู่นั่นแหละ เฮีย เฮียฉันเจออะไรแล้วเฮีย เฮียนี่มันพริกป่นนะเฮียโอ้โหตั้ง4 ถุงอะใครมาทิ้งที่นี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๊อ้อยนี่วะ
เออเจ๊อ้อยกับเฮียชัด
เก็บขยะวะ
เฮียพริกป่นเฮียดูสิไม่รู้ใครเอามาทิ้งอะนี่มันพริกป่น
เฮ้ยพริกป่นพริกป่นเฮ้ยพริกป่น
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วจะดีใจทำไม
เฮ้ยเก็บพริกป่นในขยะว่าเอาไปให้ลูกค้าแน่เลยว่ะ
เฮ้ยไม่หรอกดูไปก่อนนั้นไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
เฮียพริกป่นเนี่ยไม่รู้ใครเอามาทิ้งตั้งเยอะตั้งแยะ
มันหมดอายุแล้วมั้งเนี่ย
ยังหรอกเฮีย
นี่เขาเขียนอะไรเนี่ย BBF
แปลว่าอะไร
อุ้ยมันมาทางรถไฟฟ้าไง
ไม่ใช่อันนี้มัน BTS อันนี้เนี่ย BBF Best Before ควรบริโภคก่อนวันที่ 24 เดือนมกราคม 2523 โอ้
หมดแล้วหมดอายุแล้ว
โหยังหรอกเฮียมันไม่มีทางหมดอายุหรอกมีแต่คุณภาพเนี่ยมัน drop ลงนิดนึง
drop เหมือนเธอใช่ไหม
อ่ะแล้วเป็นไงล่ะ ก็ยังกินอยู่ไม่ใช่หรอ
โอ้ยมันก็ต้องจำใจกินเนี่ย เธอนี่มันไม่ใช่แค่ drop ลง drop ลงนะเธอมาหมดอายุก่อน drop อีก
โอ้โห แรงเนาะ <laughs> นี่ยังไงก็เอาไปใช้ดีกว่านะเฮียเนาะ
เฮ้ยฝนจะตกแล้วไปเถอะรีบๆไปไป
เอาไหมเฮียเอาไปนะเอาไปใช้แล้วกันนะประหยัดตั้งเยอะอะเฮีย
นั่นไงนั่นไงไปแล้วนี่ไงไปแล้วนี่ไง
ไงล่ะ ไงล่ะพูดไม่ออกเลยดิ
เอาลุง ทำไมลุงทำอย่างนี้อ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ที่พูดถึงนี่ หมายถึงไอ้พริกป่นยี่ห้อหนึ่งถุงนี้ใช่ไหม
มาไงวะพริกป่นยี่ห้อหนึ่ง
พริกป่นยี่ห้อหนึ่ง
ไง คนเราเขาว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าคนเราถ้าไม่โกรธมันก็ไม่โง่มันไม่โมโหมันก็ไม่บ้าเรื่องจริงนี่ ถามจริงๆอ่ะไอ้พริกป่นนี่มันถุงละกี่บาทเนี่ย
ถุงละ30ได้มั้ง
แค่30 บาทเล่าไปนี่รวยไหม
ไม่รวย
ไม่รวย ถ้างั้นฟังนะ เรามาชี้ชัดๆกันเลยนะครับว่าปัญหาเรื่องพริกป่นหมดอายุนี่ถ้าเอาไปแล้วคนลูกค้ากินเกิดท้องเสียขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับประเทศเลยนะลูกค้าท้องเสียคนไม่เข้าร้านเราเนี่ยเขาจะบอกต่อๆกันนะจากหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศเป็นโลกบอกระดับโลกเลยเนี่ยปัญหาแล้วร้านเราไม่เจ๊งตายเหรอ
โอ้จริงด้วยเฮียวิอย่างนี้ก็ทิ้งไปเลยดีกว่าเนาะ ทิ้งละ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะครับการทิ้งปัญหาคนละชิ้นสองชิ้นนี่มันปัญหาระดับประเทศระดับโลกระดับชาติเลยนะครับเก็บขึ้นมาเอาไปทิ้งที่บ้านครับ
ครับ โอ้ยเรื่องเยอะ เก็บก็ได้
แล้วนี่ฝนจะตกแล้วไปรีบกลับครับ ความจริงทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ อุ้ย
โอ้ไม่ไหววะ
เฮ้ยปากเบินขนาดนี้หูรูดจะเบินขนาดไหนวะน่ะ
คิดแล้วแซ่บ
ผมโอนจ่ายให้แล้วนะลุงหมดแล้วนะผมไปแล้ว
กินได้ไงวะ
ค่าก๋วยเตี๋ยว
เขาโอนแล้วนี่มันกินไปได้ยังไง
โอ้ยหมดเลย